Take it easy, baby. Go ahead and lay that thing on me. I better Come on, come on, come on, come on. Give it to me now, baby.
หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem นะฮะหรือ TMNT หรือ นินจาเต่านั่นเองนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นฉบับรีเมคนะที่เป็น Animation Movie นะครับ ผลงานกำกับของ Jeff Rowe นะครับผู้กำกับหน้าใหม่ที่มีผลงานมาแล้วนะครับ เป็น co-director จากเรื่อง The Mitchells vs. The Machines นะครับ คือเรื่องนี้ฉายที่อเมริกาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาแล้ว แล้วก็กระแสเนี่ยมาแรงพอสมควรนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่ควรพลาด ถึงแม้ว่าส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่ใช่แฟนของนินจาเต่านะครับ หนังโรงภาคที่ผ่านๆมาเนี่ยเรียกว่าได้ดูแค่ดูผ่านๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นมุมมองของคนที่เพิ่งเคยดูแฟรนไชส์เรื่องนี้เต็มๆครั้งแรกนะครับ ผมก็จะไม่ได้มีภาพจำหรือว่า background อะไรเชิงลึกนะของตัวละครต่างๆ ขนาดนั้นเรียกได้ว่า fresh เลยนะครับ ส่วนเหตุผลหลักอีกเหตุผลหนึ่งที่ตัดสินใจมาดูเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องของ visuals ก็คงจะพูดเหมือนหลายๆคนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะได้ inspiration มาจาก Spider-Verse ที่ตั้งแต่ปล่อยภาคแรกเนี่ย Into the Spider-Verse มา ทำให้คนดูเนี่ยผมว่าเหมือนกับเปิดใจให้กับ แอนิเมชันสไตล์ใหม่ๆ แล้วก็เป็นการปูทางให้กับเรื่องถัดๆมาด้วยเนาะรวมถึงซีรีส์ด้วยอย่างผมดูแล้วผมนึกถึงเรื่องนี้Love Death and Robots นะครับที่งานภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับแอนิเมชันฝั่ง mainstream อย่างพวก Disney หรือ Pixar นะที่ทำออกมาในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งนินจาเต่าภาคนี้เนี่ยลำพังแค่แสงสีเสียงเนี่ยถือว่าทำออกมาได้unique นะแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ ที่สำคัญนะครับ มันไม่ซ้ำกับ Spider-Verse ด้วยนะ คือคนละสไตล์กัน ส่วนที่คล้ายเนี่ยมันน่าจะเป็นความไม่perfect ในลายเส้นนะ เหมือนกับว่าเขาวาดแล้วก็แบบตัดเส้นลงสีแบบไม่ต้องเนี้ยบมาก อีกอย่างที่เสริมได้ดีคือในเรื่องของดนตรี ทั้งสกอร์ทั้งเพลงนะครับ โดยเฉพาะฉากแอคชั่น ผมว่าพอมันเสริมกันเลยทำให้ฉากแอคชั่นมันออกมามันดี รวมถึงดีไซน์ตัวละครต่างๆด้วย ทั้งสัตว์กลายพันธุ์นะครับ ทั้งตัวมนุษย์เองในเรื่องเนี่ย มีเอกลักษณ์ แต่ก็ออกมากลมกลืนกันดีมาก ซึ่งหนังบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องนี้เนี่ยผมว่าโดยลักษณะของตัวละครต่างๆเนี่ยมันเหมาะจะเป็นแอนิเมชันมากกว่า live action จริงๆนะครับ อีกจุดเด่นที่เป็นความตั้งใจของทีมงานเนี่ยคือเรื่องของความเป็นวัยรุ่นหรือ teenager นะตามชื่อเรื่องเลย ที่ทั้งนักแสดงที่พากย์เสียงเนี่ยตัวเอกทั้ง 4 นะครับ ยังอายุน้อยอยู่ด้วย รวมถึงบท การกระทำต่างๆที่ดูเป็นเด็กวัยรุ่นจริงๆนะซึ่งเป็นจุดที่ขาดไปของภาคก่อนนะเนี่ยเพราะว่าตัวละครที่ผ่านมานินจาเต่ามันจะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้นะครับซึ่งเซธ โรแกนเองเนี่ยที่เป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ร่วมเขียนบทในเรื่องนี้ด้วยก็ให้สัมภาษณ์ว่า อยากทำนินจาเต่าในเวอร์ชั่นที่มันใกล้ชิดแล้วก็ให้คนดูได้มีส่วนร่วมได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น reference ต่างๆของ pop culture นะครับเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานะฮะหรือภาพยนตร์ต่างๆที่ถูก mention ในเรื่อง ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันก็จะทำให้คนที่แบบโตมาในยุคนี้ สนุกไปกับบทสนทนาต่างๆเนาะเหมือนกับว่าเราอยู่จักรวาลเดียวกับตัวละครเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยน บางอย่างจากเวอร์ชัน original หรือจาก comics เนี่ยซึ่งส่วนตัวผมไม่ติดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของนินจาเต่าเนาะเพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำตัวละครเก่า ให้กับเด็กยุคใหม่ แต่ก็จะเห็นแฟนๆนินจาเต่าครับหลายๆคนบ่นเนาะว่า ในหลายๆส่วนเนี่ยมันมีความผิดเพี้ยนไปจาก original พอสมควร ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าโอเคนะครับเรื่อยๆเพลินๆแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันว้าวเนาะคือเน้นดูสนุกเน้นตลกซะมากกว่าจะบอกว่าเป็นหนังตลกก็ได้นะเรื่องนี้เป็นแบบ action comedy นะฮะแต่ถ้าใครคาดหวังเนื้อเรื่องเข้มข้นเนาะเลเวลเดียวกับ Across the Spider-Verse อย่างเงี้ยก็ถือว่ายังห่างชั้นอยู่พอสมควร แต่นอกจากนี้มันก็จะมีนักแสดงชื่อดังนะครับมาร่วมพากย์เสียงด้วยไม่ว่าจะเป็นเฉินหลงนะ Ice Cube นะฮะจอห์นซีนาพอลรัดนะฮะ จอห์นคาร์โลเอสโปซิโตนะจาก Breaking Bad นะแล้วก็ Post Malone ด้วยซึ่งที่ผมประทับใจที่สุดคงเป็น Ice Cube ที่รับบทเป็น Superfly นะก็ถือว่าขโมยซีนในทุกๆฉากที่ออกมาเลยนะครับทำให้หนังไม่น่าเบื่อมากส่วนคนอื่นๆโดยรวมเนี่ยผมว่าก็ทำได้ดีเหมือนกัน ทีนี้ผมให้ Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem 7 เต็ม 10 หนังดูง่ายนะครับสนุกด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ว้าวมากในแง่ของเนื้อเรื่องเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นหนังแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เสียดายเงินแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Visuals นะก็เป็นอีกแฟรนไชส์ที่ทำออกมาถือว่า adapt ไปกับยุคสมัยนะใครที่ไม่ได้เป็นแฟนแบบผมเนี่ยก็น่าจะเปิดใจให้กับเรื่องนี้ได้ไม่ยากเนาะกับตัวละครนินจาเต่านะครับ แล้วเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับอันนี้อยากฟังความเห็นของแฟนนินจาเต่าด้วยนะว่าเฮ้ยคุณดูภาครีเมคเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างดีไม่ดีนะเทียบกับเวอร์ชันเก่าๆหรือเทียบกับ comics นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนใครชอบคลิปนี้นะฮะก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหลบสปอยด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนอยากให้ผมรีวิวหนังเรื่องอะไรเป็นเรื่องถัดไปเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรีวิวคลิปถัดๆไปได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're Just the way I want you to be.